ยิงเลยยิงเฮโร่เลยยิงเฮโร่ ยิงเฮโร่เลย ยิงเฮียโร่ น้องพิมยิงเฮโร่น้องพิมยิงเฮโร่ ไปเราสองคนนี้ตามมาน้องแนน
เดี๋ยวจะนะ <laughs> ไม่ทีมนี้ปืนมันยังดูเด็กๆจังเลยฮะ
น้องแนนยิงไปเร็วๆค่ะแม่ยิงไป
<laughs>
น้องแนนเอ้ยทำอะไรเนี่ยยิงไปสิไปยิงตามไปน้องพิมก่อไว้
เดี๋ยวจาน่าต้องอัปเกรดอาวุธหน่อยไหมจาน่า ฮะ
ก็น้องพิมอัพไม่เก่งอ่ะน้องพิมยิงไม่เก่ง
โอ้
นี่เราก็เซมาช่วยน้องพิมไปยิงด้วย ไม่ต้องห่วงเจน่าจะคอยน้องพิมยิงเลย ยิงเลยยิงผู้ชายสามคนนะยิงพวกเราสู้
ไม่เข้าใจทำไมมีร่องน้องหนี
พวกผู้หญิงนี่
ยิงเข้าปากยิงเข้าปาก
เฮียโรตัวแสบเลยเฮียโร โอ้ยนี่ตากล้องอย่ายิงตากล้อง กล้องเปียกน้ำไม่ได้เจโรกล้องห้ามโดนน้ำ
แล้วมันเอาลงน้ำได้
ใช้สองมือยิงน้องพิม
อ่ะเด็กจิ๋วไหม
เอ้ย
เด็กจิ๋วขี่โฟมแล้วยิงเลยเด็กจิ๋วต้องขี่โฟมแล้วยิง
น้องพิมหนูขี่โฟมดีกว่า
ไม่ลากแล้วเฮียโรไม่ลากแล้วเฮียโรนี่ ศึกระหว่างพี่น้องอ่ะ <laughs> หนูว่าเกี่ยวหนูเกี่ยวด้วยยิงจิ๋วเลยยิงจิ๋วเลย โอ้ยใครยิงเนี่ย อย่ายิงตากล้องอย่ายิงตากล้อง
ไม่มีปืนเหรอ
งานเลย เดี๋ยวยิงตากล้องกันใส่ตาใส่ตากล้อง
อย่ายิงตากล้องอย่ายิงตากล้อง
กล้องกระจก
ฉันจะยิงพวกนั้นให้มันกระจุยพวกเราผู้หญิงยิง เย้ นักรบข้ายิง ดูก่อนฉันจะสู้กับหัวหน้าของมันกัน ข้าจะคอยเอา ไก่ลงน้ำให้ เจน่าจะสู้กับเฮโร่ แต่ที่อยู่ข้างหลังนะไม่เกี่ยวก็เล่นไม่ได้ โลกเพื่อสยบผู้ร้าย ก็ไม่เป็นไรเลย ไม่โดน อย่าทำลายน้องพิมนะ ปืนฉัน โอ๊ยมารีบไปหา